ตรงนี้แบบถ้า
ส้มเลย
สวัสดีค่ะคุณอยู่ channel นะคะช่อง chanel ค่ะ
สมมติรู้ได้เล่นแผนอะไรอะจำได้ดีเลยอะ
วันนี้ค่ะเราจะเล่นแทนลึกลีกัน
แต่ฉันขอฉันก่อน ไม่ ฉันเอาฉัน
ไป
เนี่ย
จะ
เลย
เขาปลุก
เอาฉันไม่คืนหรอก
มาดูกัน
และอันนี้ฉัน
จะเป็นไงบ้าง
ก็จะเอา
ตอนนี้
ที่เหลือไม่
ด้วย
ก็
ติดตามนะ
ซ้ำ
ทาน
ฉันกลับแล้วฉันก็
กลัวสุด ไม่ชอบด่านบอสอะ อุ้ยด่านนี้อีกแล้วเหรอ
ด่านอะไรอ่ะ
อะไรครับรู้ได้ไงเขาสอนในห้อง 13
ด่านที่พี่เล่นไม่เป็นอะ ที่เกิดที่ดีหน่อย เรามีหูฟังด้วย
ฝนตก ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เราช่วยเพื่อนไม่ได้เห็นไหม เราช่วยเพื่อนก็ไม่ได้
มันเห็นส้ม
ใช่ถ้ามันมาพี่กระโดดหนี
หนูขึ้นได้มากค่ะคุณโอ้
กำลังจะหล่อเลยสัตว์
ไปเลย
เงือบเลยแม่ อุ้ยทรงนี้สวยว่ะ
ฉันไม่เดินเลยนะ
ทรงเฮลิคอปเตอร์เหี้ย
ว่ายังไงฉันก็ รับได
สนใจตัดปะ
ฉันช่วยเพื่อนได้หนึ่งคน
้
ช่วยได้หนึ่งคน
ทรงในฝันของพี่แตงเลยนะ
ไป
ลงไปช่วยเหรอ
ก็พอดีแล้ว
เฮ้ยสู้ๆเร็วๆรีบขึ้นมาให้ฉันเร็วๆ เธออย่าล่อมันมาไอ้ฉันนะ
ครูอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วสวยละ
เจ๋ง
เพื่อนไม่ปลอดภัย
ไปเล่นด้วย
ที่ที่นั้นไม่สำคัญเพื่อน เพื่อน
ส้มนะส้มนะส้ม
Stop
ถ้าหนูเข้าไปหนูก็เหลือหนูคนเดียว
No
เกมหมดพอดีเวลาหมด
เราจะช่วยเพื่อนประมาณหนึ่งรอบนะ เราจะแอบบนนี้ละกัน
ไม่หนู
อยากไปข้างบนตรงนั้น แล้วเราจะขึ้นข้างบนนี้ ทำไมจะขึ้นไม่ได้ เอ้า
หนูอยู่ไหนอ่ะ หนูต้องขึ้นข้างบนก่อน
ตอนอยู่ไหนหรอ
หนูกำลังขึ้นไป
งั้นก็ รีบ ตอนนี้ตามเข้าตามพี่มาเหรอ
ใช่ไล่แล้วส้มหนูอยู่หลังส้มเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ขึ้นกันเถอะ
เท่นะ แต่ถ้าเป็นหัวเบคอนจะดีกว่า
เฮ้ยมันเริ่มกินแล้ว
วิ มีผู้ปลอมแปลง
อยู่ในหมู่เรา
ใช่ คือเขาจะมีปืน
เดโดฟีดพี่แตงฟีดด้วยว่ะตึงจัด
เฮ้ยรูปภาพตก เฮ้ยเราไม่รู้ว่าใครหรือว่าส้มเป็น
ไม่ได้เป็นมันพี่ไม่รู้เลยมันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
มันเห็น สวยแล้ว
ใครเห็นนะ ลูก
รูปภาพมันจะมาแล้วน่ะ
ไม่มันขึ้นไม่ได้
พี่ต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน มันขึ้นได้นะตาอย่าลืมนะ
เพื่อนตาย เพื่อนตายอยู่ฝั่งโน้น ต้องไปช่วยเพื่อน มันขึ้นมาใช่ไหม ขึ้นแป๊บขึ้นห้องก่อน
โอ้ย
ส้ม
โอ้ย
ส้มขึ้นได้
โอ้ย
เฮ้ยเลิศเลิศเลิศหรือมอแต่อยากได้แบบคนภาคมันๆอ่ะ
ว้า ว
ส้ม
ตันลงมาช่วยพี่ดิ วิ่งลงมาแล้วก็ตันก็แบกพี่อ่ะ
ก็ได้ ถ้าหนูตายอ่ะส้ม
ตันอยู่ตรงไหนอ่ะตันเร็วๆเนี่ยพี่ตรงเนี้ยกระโดดลงมา แล้วก็อุ้มพี่แล้วก็ขึ้นเลย
เฮ้ยเบาเสียงมันเรื่องพี่แจ๊คแต่เพิ่งเล่าเบาเสียงนี้ไม่ได้ยินเลย
อุ้มตันอุ้มอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว้า เข้าห้อง
เออ
ปล่อย
วางพี่
เล่าดิ
มันมาแล้วตัน
สวยจะกวนตีน
ไปแล้ว เฮ้ย หนูตาย หนูขอขึ้นไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะ
มันหายเป็นช่วงๆใช่ไหม
หนูจะได้รอดตาย
ตันอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องรู้เลย
อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
โอ้โหอยู่ตรง
แต่ว่ามันมีนะไม่ต้องมา
แล้วก็ขอเขาดิขอเขาไม่ได้เหรอขอได้
ไกลมากลงไปช่วยไม่ได้อ่ะ
เพราะมันมีปีลาลาลาอยู่
ปีศาจอยู่ไหน
มันอยู่นะไม่ต้องมา โอเคเพื่อนวิ่งลั่นตื้อตื้อตื้อ
โอ้ยเอ้าตายได้ไงเหรอ
เนี่ยปวดหัว
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเพื่อนมันยิงไอ้ตรงนี้มันมีปีศาจ
เนี่ยรถใจอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่หรอ
ตันตรงนั้นมันมีปีศาจ
เจอแล้วปีศาจ
เนี่ย เฮ้ยพี่อยากเป็นอะตาระวังโดนยิง
เพื่อน อย่าแย่งหนู ยานก็
ทุกคนตอนนี้เราได้เปลี่ยนด่านแล้วเย
สัวรอจัดอะคนเนี้ยมึงดูดิ
้
ไม่ต้องเล่นด่านนี้แล้ว
เนี่ย
เมื่อกี้ตายเฉยกำลังช่วยเพื่อนเลย
หนูวิ่งมาแล้วหนูวิ่งมาช่วยแล้ว ซ่อมหนูขึ้นทัน
งั้นเจอกันด่านต่อไปนะโอเคตอนนี้เราเข้ามาอีกแมปหนึ่งแล้วนะ
อุ้ยมืด
นี่เหมือนแมปนี้ชอบ คือนะวิ่งได้กระจุย
แต่แม่
แมปนี้คือแมป
อุ้ยมีคนเกิดใครไกลจากเรามากเลยอะ
เกิดตรงไหนเหรอ
เยี่ยฝากบอกเสมา
มันมีชั้นใต้ดินด้วยนะแมปเนี้ย
ใช่
ไม่อยากเอาผู้แปลกปลอมแล้วนะ
เฮ้ยฝากบอกเสมามีด้วยเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้
เปิดไม่ได้อ่ะเปิด
เริ่มแล้ว
เฮ้ย
ปีศาจเกิดแถวนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาเห็น ทุกคนคอยดู
ส้มอยู่ไหนอ่ะ ว้า
มาแล้วไอเอตัวเอ
หนูขึ้นไม่ได้ ว้า
ขึ้นไปไม่มีประโยชน์จ้ะตาล
ว้า ใช่เหรอ ไว้ก็ละละสปาเดเฮเฮล
เฮ้ยมีคนล้มเหรอ
ส้มหนูไม่สนใจเลยหรอกหนูแอบหลังอยู่ตรงนี้อย่างเดียว
ว่า แอบตรงไหน
ไม่อยู่ตา
เห็นไหนเอ
หนูจุกเนาะ
ทำไมว่าเสียงแม่งบั๊กจัด
ไม่ไล่ส้มไปไอเอมาแล้ว ส้มขึ้นรถดิไม่ขึ้นก็ไม่ตาย ไปแอบหลังนู่นจะมาสระอะไรตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนดิพี่นั่งก่อนเดี๋ยวมันเห็น
โอ้โห มันจะเห็นอยู่แล้วแหละนั่ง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 
ตามนั่งแอบก่อนเดี๋ยวพี่วิ่งไปช่วยคนแบบ
เดี๋ยวต้องมาหลบหลังบ้านก่อนนะ
อุ้ยแม่งค้างอ่ะ
โอเค
แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะมาไหมอ่ะ
มันเปิดอันเดียวพอพี่
พี่เล่นเป็นแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
มันมา
ถ้าไม่เห็นก็
มันเห็น
พี่ตายก็ไม่เป็นไร
แต่ A A A B C เนี่ย แบกเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว
เสียงแม่งช็อตจัดอะตอนเนี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวหนูไปช่วยแต่ตอนนี้
วิ่งไวเกินมันวิ่งไวเกินอย่าพี่เดินไป
หนูขอ แบกเพื่อนก่อน
ตอนอยู่ตรงไหนอะ
เสียงช็อตจังวะไอ้เหี้ย
ส้มหนูอยู่นี่ส้มหนูนี่ส้ม
โอเคตอนแอบไว้
ส้มมันมาแล้ว
ตานตุยปะน่ะ
ไม่
ไม่รอด
ไม่รอดหรอก
ไม่ ตาหนี
ไปแล้ว ว้า
อ่า
จะเป็น ไปแอบหลังบ้านก่อน
พี่ตายไม่ได้รอบนี้ถ้าพี่โดนมันเตะคือพี่ตายแล้ว
ใช่เหมือนกัน ส้ม มีคนตาย มีคนแตกอะส้ม
ตรงไหนอะ
หนูต้องเดิน
เอาเพื่อนลากมาหาเราทำไม
แม่งเอ้
โอ้ย
ย ต้องไปช่วย
ตอนนี้ไหนอะ
เหลือหนูคน
เอามีคนมาช่วยพี่แล้ว
หนูเหลือหนูคนเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ต้องทำมันเก่ง โอเค
เหลือหนูคนเดียวเอ้ยด่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้อยู่ใต้ดินเนี่ยพี่ขึ้นไป
ซาสเป็นซาซาซา
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
ซาซา
ลืมว่าทางขึ้นอยู่ไหน
อยู่ไหนทางไหนอ่ะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะ
อ๋อกำลังขึ้นไป
ส้ม
ชั้นใต้ดินขึ้นมาแล้ว
ส้มเขาขึ้นกันมาหมดแล้ว
เนี่ยพี่อยู่นี่
ไปเถอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถเหมือนเดิม
มันจะรอดใช่ไหมฮะ
ไม่รอดแต่ถ้ามันมาเรากระโดดหนีได้ง่ายไง
ว้าย
พูดดิ ดีละ
มี EP2 ไหมจ๊ะ
ส้มหนูขึ้นบนรถอยู่
มีนะ แบบคำเดียวด่านไหนที่เรามันจะมีหลาย EP
ส้มหนูไม่ขึ้นอันนี้ดีกว่า
กลุ่มมีแต่คนก
โอ๊ยอะไร
เอา
าก
อ่ะ
ชีวิตรอด3 นาที
โห
รอบเริ่มต้นจะบ้าตาย
จะตายแล้ว
อันนี้แค่รอบเริ่มต้นนะ โอ้มันอยู่แบบ
ไม่
มาแบบพี่ไม่รู้ตัว
หนูยังตายอยู่เลย
เอาเน็ตพี่เน็ตปิ้งค่ะ
โอ๊ยแล้วมันอยู่ไหนกันนะศพอ่ะ โอ้โหแมวล่อมาทางนี้ด้วย
คือ เราเข้ามาเพราะเมื่อกี้เน็ตปิง
ก็ จุกเก อ้าวแมวเจอกันพอดีเลยอ้าวเจอกันอีกแล้วแมวน่ารัก
มีใครตายไหมจ๊ะ
ไม่ได้แต่หนูหาไม่เจอเลยเนี่ยศพอ่ะ
มันมี แต่แค่เราไม่รู้มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้กันเหรอเฮ้ย
โอ้ย
ส้มตายอีกแล้ว ส้มตายตรงไหนอะ
เข้ามาก็ล้มเลย
ส้ม ว้าว มันต้องเห็นหนูด้วยอะ
กันกาดยังไงล่ะ
ที่เป็นกูกูเบื่อนะเว้ยสัวดู
หนูวิ่งวน แมวแมวอย่าเห็นหนูนะ
สัวมึงดูครับ
ฉันไปแอบก่อนแป๊บ
นี่มันตายแล้วเพื่อนคนนึงอะ
สัวถ้าเป็นกูกูเบื่อนะเว้ยแม่งเล่นอย่างเงี้ย
ส้มอยู่ไหนอะ
พี่ฟื้นแล้วก็มัน
แต่แมวอย่าเห็นหนูแมว
นี่ ข้าวเลเวล 15 อยู่อย่างเงี้ย
โอเคพี่เห็นแล้วว่าตามตายอยู่พี่ไปช่วย
ส้มอย่ามาส้มอย่าเพิ่งมา
เออ
แมวแมวแมว เขาตายกันหมดเลย
เอาปืนกดเอาอย่างเงี้ยแล้วนั่งกินข้าว
เหลือส้มคนเดียว อ้าวส้มช่วยเพื่อนทำไม เขาตายอ่ะหนูกำลังตาย เป็นไง
มีแมงมุมที่ห้องหรือยัง
บอกแล้วว่ามาทำไม เนี่ยนี่
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน EP
อุ้ยหนูอยู่ใต้ดิน
ด่าไอ้เหี้ยมันรอ
ต่อไปจ้า